กองหลังที่เสียบอลน้อยที่สุดในลีกอังกฤษ ถ้าพูดถึงกองหลังที่มีความนิ่งและเชื่อถือได้ที่สุดในพรีเมียร์ลีกหนึ่งในชื่อที่ทุกคนต้องนึกถึงคือแฮร์รี่แม็กไกวร์แม็กไกวร์เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก่อนย้ายไปฮัลล์ซิตี้และเข้าสู่เลสเตอร์ซิตี้ในปี 2017 ที่นี่เขากลายเป็นกองหลังตัวหลักที่สามารถขึ้นเกมจากหลังได้อย่างมั่นใจ และในปี 2019 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญานำเขามาเป็นกองหลังตัวหลักหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นของเขาคือฤดูกาลที่ 2019-2020 แม็กไกวร์มีสถิติเสียการครองบอลต่ำที่สุดในลีกอยู่ที่ 0.3 ครั้งต่อเกม สิ่งที่โดดเด่นของเขาคือเขาเป็นกองหลังที่พาบอลไปข้างหน้าได้ระยะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก สถิตินี้บ่งบอกถึงความนิ่งและความมั่นใจในการครองบอลทำให้เพื่อนร่วมทีมสามารถไว้วางใจเขาได้ในการควบคุมแนวรับ นอกจากความนิ่งเขายังโดดเด่นเรื่องการอ่านเกม การเข้าบอล และการขึ้นโหม่งทำประตูจากลูกตั้งเตะ ความสามารถเหล่านี้ยังทำให้เขาได้รับบทบาทเป็นผู้เล่นคนสำคัญ และเป็นผู้นำในแนวรับของทีมชาติอังกฤษ และยังเคยเป็นกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามตั้งแต่ฤดูกาลที่ 2021 ถึง 2023 เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในอาชีพของเขา ฟอร์มการเล่นของเขาลดลงอย่างเห็นได้ชัด และเขาต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์อย่างรุนแรง ทั้งจากสื่อและแฟนบอลจนกระทั่งหลุดจากตำแหน่งตัวจริงในยุคของเอริกเทนฮากแม้จะเผชิญหน้ากับความกดดันอย่างมหาศาลและมีข่าวการย้ายทีมหลายครั้ง แต่แม็กไกวร์ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพที่สูงมาก เขาตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อชิงตำแหน่งตัวจริงกลับคืน และการแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางจิตใจ ในการรับมือกับคำวิจารณ์และกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดได้อีกครั้ง